หลายพื้นที่ของจีนในขณะนี้มีอากาศร้อนขึ้นทำให้การขายเครื่องปรับอากาศของจีนพุ่งสูงขึ้น อย่างที่เมืองเซินเจิ้นของกวางตุ้ง โดยผู้จัดการของร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าได้กล่าวว่า
从5月份的一个销售数据来看的话，我们环比4月份是增长了38%。
ยอดขายของเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเพิ่มมากกว่า 38% ในขณะเดียวกัน วิสาหกิจที่เกี่ยวข้องถือโอกาสนี้เพิ่มปริมาณการผลิต เพื่อตอบสนองความต้องการแก่ผู้บริโภค วิสาหกิจเครื่องปรับอากาศแห่งหนึ่งที่เมืองชิงเต่าของมณฑลซานตง ก็ได้เริ่มเพิ่มการผลิตตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยปัจจุบันได้รับใบสั่งจองล่วงหน้ากว่า 2 เดือน ขณะที่ทางเว็บไซต์อ้าวเหวยที่ให้บริการ Big Data เห็นว่า สาเหตุสำคัญของการจำหน่ายเครื่องปรับอากาศเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนั้น นอกจากปัจจัยทางอากาศแล้ว ยังเป็นเพราะการบริโภคฟื้นตัวขึ้น การหมุนเวียนทางการตลาดมีประสิทธิภาพสูงขึ้น วิสาหกิจการผลิตและการสำรองผลิตภัณฑ์นั้นก็เพิ่มมากขึ้นด้วย